เออ ยิงมันก่อนเนี่ยสองตัวเนี่ยซ้ายมือไหนนะ
อ๋อ
เฮ้ยมีบนหัวเราด้วย
ระบอดน้อย
ไม่ใช่บอทพี่มันแยกกันลงเต็มเลย
อืมสองตี
เหงาจนตาลายฉันอยากจะเอาปืนไปยิงพวกมันแล้ว
前方に敵がいるよ。
ขอปืนหน่อยฉันจะได้ไปยิงพวกมันก่อน เจมใจร้ายจังเลย
前方に敵がいるよ。
โอ้โหเซโบคิไนคิโนโย ตรงไหนลูกพี่
อยู่ไหน อ๋อ บนบ้านครับ
Watch out!
เปลี่ยนแล้วเลย เอาเธอเขานึกว่าเฮียโดมยิงตัวบนบ้านนอก ยิงเมียกูไอ้ตาด <laughs> นั่งปิดด้วย ฮัลโหลยิงเมียใครยิงเมียใครฮะมึงยิงเมียใครยิงเมียใครมอบมอบ
เฮ้ย
เอา ไม่ไหวแล้ว
เอ้า <laughs>
พี่พานุ ปักไหนมันทำอะไรพี่
ได้ปืน ได้ปืนซกเล็ก ยิงกับโคมมันเขา
ปืน <laughs> ปืนซอกเล็กปืนลามเลือดรุ่นเด้
ปืนปืนจิ้วครับ
พี่พี่พานุอยู่ฝั่งไหนอ่ะพี่พานุเบอร์สี่
ครับเป็นตรงตรงผมตายครับผม
มันอยู่บ้านนี้อ่ะพี่พานุ
บ้านบ้านซ้ายครับบ้านซ้ายตรงผมตายแล้วครับ
บ้านนี้ นี่ใช่ปะ
ซ้ายอีกซ้ายอีก
เนี่ยเฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว
ซ้ายอีก
มันขึ้นบ้านแล้ว
เฮ้ยคนละตี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีหลายตี้เลย
เฮ้ยอืม ขอสามบ้านนี้ก่อนได้ไหมเฮียขอเวลาสักครู่นะ ไม่ใช่หมอกลงเฮ้ย
แจ๋ว
เฮ้ยโอ้ยเฮียโดม
อืม
ทันไหมเนี่ย มันอยู่ไหนเฮียมันอยู่ไหน
ทำไมเฮียบอกให้
เคไนคิโนโยหน่อยเฮีย
前方に敵がいるよ。
บนบ้านเหรอ
前方に敵がいるよ。
แต่ให้ไม่ต้องห่วงผมมาแล้วมียาป่ะมียาป่ะ ถ้าไม่มีกดลากมาไอเนี่ยหน่อย
I need consumables.
อันนี้ซิเคนบโบอ่ะ เอาเต็มหลอดไปเลยงั้น มันอยู่บ้านโน้นใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอมาพอมี
Form up on me.
前方に敵がいるよ。
เฮ้ยเสียงใครดกยาน้ำอยู่ข้างๆวะ บนบ้านผมเฮีย แหมดกเพลินดกเพลินฮัลโหลดกเพลินเหรอฮะ เคยโดนลูกปืนนะเปล่าฮะดกเพลินเหรอฮะแด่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 ระเบิดไปแดกแล้วกัน
<laughs>
<laughs> เบิดเบิด เบิดเบิดเบิดตูม <laughs> โอ้ยโดนตัวเองควาย <laughs> ขอรูดแป๊บนึงเฮียเดี๋ยวฝั่งนู้นมั้งน่าจะเหลือฝั่งนู้นนะผมว่า เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ศพบนเฮียวะ
เอาเอาเอา
จะแตกไปแล้ว
ยังไม่แตก
ขอเสียงไอ้ตัวกากหน่อยมันยิงอยู่บ้านไหน บ้านนู้นใช่ไหมพี่พานุ
แต่แม่น
โอ้ลืมปิดไมค์ทั้งหมดเฮีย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 ข้างบนนู้น ไม่เป็นไรขอดูตัวนี้ก่อน ใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนเห็นมันโผล่มาตรงนี้แป๊บๆ
มันคนอยู่บ่หรือหมอก เอาหรือ ภูเขา
ไม่เหมือนยังไงมันอยู่ข้างบนนี้
โอ้แม่นแม่นใช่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 
โอ้โหนี่มันตาเทพแห่งโลก
โอ้ได้การเลย
สามสอง หนึ่งไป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 เจ็บมั้ยน่ะ
อ้าว
มันเอาผมลงไหมพี่ว่า ผมว่าไม่นะ
มีระเบิดเนาะ
จะไม่เห็นแบบนี้ มีแต่ลงมาแล้ว
ลงมาชั้นไหน
ชั้นสอง
โอ้ระเบิดเผลอ
เดี๋ยวไปไป
เอ้า
ไปโดน
พูด
Form up on me.
อือหือเหี้ยปลายหูตัวเองวิ่ง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันไปไหนวะ ใช่มันไปไหนไม่รู้ มันลงไปนอนอยู่ตรงไหนวะ ชั้นแรกเหรอวะ ชั้นแรกก็เข้าทางนี้นี่วะ อ้าว เอียงวะ หาผัวมึง
เงียบไปแล้วนะ
ก็เขาบอกแล้วไงเธอไป
เต้มันโดดลงฝั่งไหน
ก็ข้างหลัง แต่ไม่รู้ว่าว่ามันมีกี่ตัวนะแต่
เบรกข่าวนี้นะเบียร์เบรกข่าวนี้นะ
แต่เห็นตัวเดียว
เฮ้ยมันโดดบนรถเฮีย
เอาแล้ว
前方に敵がいるよ。
เอาแล้ว
เฮ้ย ชิบหายแล้วมันลงรถ
แล้ว
ไปไปขึ้นรถเก็บของเฮียคำเฮียเป็ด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 
ตายหมดแล้ว
ใช่มาตัวเดียว เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว หืม
นั่นไง
เฮ้ยไอ้นี่ไม่
หืม
ว่าแล
เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
้ว
ที่บอกว่าเธอจะชอบเขาแล้วไม่มีวันกลับ มา
Marked a location.
นั่นไงอยู่มุมอ่ะสองตัว มุมกำแพงสองตัว
โล่งจัด
ไม่เป็นไร ผมว่าผมยังมีชีวิตอยู่ เชื่อได้เลย อย่ายิงกูไอ้เด็กเฮีย เฮียต้องขึ้นสโมกอีกดอกนึง ต้องโมกอีกดอกนึงอันนี้ไม่อยู่ในโมก <laughs>
บอกแล้วเธอ
ก็ไอตัวนี้ยิงแล้วมันตายเลย
ก็เขาว่าแมนยุติเพราะว่ามันมีทั้งคนขับรถกระโดดจ้องจอมยังวิ่งรถเขาอีก